หกครับผมสำหรับคนที่บอกว่ากลัวสินค้าใช้แล้วหน้าพังจังเลย กลัวไปบอกต่อแล้วเพื่อนหน้าพังหน้าแหกจังเลย ไม่รู้ว่าจะเชื่อถือได้หรือเปล่า บอกเลยครับว่าปัญหาข้อนี้คุณหมดไปอย่างไร้กังวลครับ เพราะว่าบริษัทนะครับใช้โรงงานระดับมหาชนครับในการผลิตสินค้านะครับ มีนักวิจัยมากกว่า ยี่สิบ ท่านครับ ที่วิจัยสินค้าให้กับคุณ ดังนั้นครับ สินค้าแต่ละตัวผ่านการตรวจสอบนะครับ ผ่านการวิจัยมาเป็นอย่างดี และที่สำคัญครับ ผ่าน อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สามารถเช็คเลข อย ได้ทั้งหมดครับ ที่สำคัญเลยนะฮะ ข้อที่หนึ่ง หนึ่งเดียวเท่านั้นครับ ที่คุณต้องรู้เลย ไม่มีใครบนโลกใบนี้ครับ ใช้สินค้าทุกตัวแล้วบอกว่าดีแน่นอน จริงด้วยไหมครับ เห็นด้วยไหมครับ นั่นหมายความว่าสินค้าแต่ละตัวก็จะเหมาะกับคนแต่ละประเภทเช่นกัน แต่ที่นี่อย่างน้อยครับ ร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ดีแน่นอนครับ กับคนที่กำลังคิดว่าขอคิดดูก่อน ขอไปปรึกษาดูก่อน ผมอยากจะบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ ที่ต้องปรึกษาครับ และก็ให้ข้อมูลที่ได้รับฟังมาอย่างตรงไปตรงมานะครับ ว่าถูกกฎหมายยังไง สินค้ามีอย.ไหม ทุนจดทะเบียนเท่าไหร่ ใครเป็นเจ้าของ มีประสบการณ์ไหม การตลาดทำอย่างไร ทำครบถูกต้องตามกฎหมายเป๊ะทุกกระบวนท่าครับ ที่สำคัญที่สุดครับ วันนี้ผมอยากจะฝากไว้หนึ่งเรื่องครับ เมื่อปรึกษาแล้วครับ ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่าวันที่คุณเริ่มต้นไม่มีใครเห็นด้วยหรอกครับ แต่วันที่คุณประสบความสำเร็จ หรือคุณรอดูความสำเร็จของคนที่มาให้โอกาสคุณครับ คุณและเราครับชอบพูดคำเดียวเหมือนกันว่า รู้งี้นะ วันนั้นน่ะฉันเริ่มต้นแบบที่คุณบอกดีกว่า รู้งี้นะ ฉันลุยเลยตั้งแต่วันนั้น ฉันจะไม่นั่งเสียใจแบบนี้เลย รู้อย่างนี้นะ ฉันไม่น่าพลาดโอกาสแบบนั้นในวันนั้นเลยครับ อย่าให้คำว่ารู้งี้มาพูดกับคุณทีหลัง และทำให้คุณเจ็บใจจนถึงวันนี้นะครับ ฉะนั้นทำทันทีจะดีกว่าไหมครับ